ครับ วันนี้ผมมาเซิร์ฟของผมนะครับ เซิร์ฟของผมเป็นเซิร์ฟเก่านะฮะ ที่ผมเล่น เดินไป โอ้ เซิร์ฟของน้องผมนะครับ วันนี้ผมเพิ่งตื่นนะ ประมาณตี 5 นะ ตี 4 ผมว่านะ ผมคงสนุกมากเลยเนี่ย ผมเอาชีวิตรอดจนเบื่อแล้ว ผมก็เบื่อนะฮะ เอาชีวิตรอดแบบนี้นะฮะ ผมจะเอาชีวิตรอดแบบใหม่แล้ว เดี๋ยวผมขอไปรอข้างล่างหน่อย เลย ลงไปข้างล่างนะฮะ ลงไปเลย โอ้โห มันเลย โอ้ย เร็วมากเลย เร็วมากเนี่ย ผมรู้ว่าวิธีทำรางนี้ทำไม เอาเรดสโตนนะฮะ แล้วก็เอาทองนะฮะ แล้วก็ ผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ฮะ มันคาไปเองฮะ ตรงนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ